ข้อ สาม การใช้นิโคตินทดแทน เราทราบกันดีนะครับว่าการที่เราติดบุหรี่มาจากการที่ติดสารนิโคติน ดังนั้นถ้าเราสามารถได้รับนิโคตินจากแหล่งอื่นๆ ที่น่าจะมีอันตรายน้อยกว่า ก็จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องสูบบุหรี่เพื่อให้ได้นิโคตินใช่ไหมครับ นิโคตินทดแทนในบ้านเรานั้นมีอยู่หลายๆรูปแบบนะครับที่นิยมใช้กันบ่อยๆ ก็คือแบบชนิดแผ่นแปะ ซึ่งจะมีการปล่อยนิโคตินให้ซึมเข้ามาทางผิวหนังของเราเพียงแปะวันละหนึ่งครั้งนะครับก็จะทำให้เราได้รับนิโคตินเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่สี่นะครับปัจจุบันมียาหลายชนิดที่ช่วยลดความรู้สึกอยากบุหรี่ หรือทำให้การสูบบุหรี่ไม่เกิดความสุขอีกต่อไป หรือบางคนอาจจะพูดง่ายๆ ก็คือบุหรี่มันจืดไปเลย ข้อที่ห้านะครับตัวช่วยมีเยอะแต่ความสำเร็จมาจากใจของคุณเองครับปัจจุบันการเลิกบุหรี่มีตัวช่วยที่ได้ผลดีมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยาหรือเทคนิควิธีการต่างๆ ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้ผลดี แต่ด้วยความที่บุหรี่เป็นของที่หาได้ง่าย ไม่ผิดกฎหมาย และพิษภัยต่างๆ ที่เกิดจากบุหรี่มันก็มักจะใช้ระยะเวลาสะสมเป็นเวลานานๆ บางทีก็อาจจะสายเกินไปแล้วนะครับในประเด็นนี้นะครับหมออยากจะย้ำให้ทุกคนถามตัวเองบ่อยๆนะครับถึงประโยชน์และโทษที่มันเกิดกับตัวคุณเองหมอเชื่อมั่นนะครับว่าทุกคนมีสติปัญญามากพอระหว่างความสุขในช่วงระยะเวลาสั้นๆ กับความทุกข์ระยะยาวที่รอคอยเราอยู่ และเราทุกคนรักตัวเอง เรารักคนที่เรารัก จริงๆ แล้วหลายคนนะครับทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าบุหรี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่พอหมอถามว่าถ้ารู้ว่าไม่ดีแล้วทำไมถึงยังสูบล่ะก็มักจะได้รับคำตอบว่าก็มันติดแล้วนี่ครับหมอใครที่รู้ตัวว่าติดแล้วนะครับและอยากเลิกสามารถที่จะเข้ามาปรึกษากันได้ที่ Joy of Minds Clinic ตอนนี้ทาง Joy of Minds Clinic ของเรามีบริการใหม่ภายใต้ชื่อว่า Joy of Minds Change ที่จะมาช่วยดูแลรักษาผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้สารเสพติดนะครับที่ Joy of Minds เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่และสารเสพติดชนิดอื่นๆลองเข้ามาคุยกันได้นะครับ Joy of Minds Change เมื่อคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนเราจะอยู่เคียงข้างคุณ